สวัสดีค่ะ พบกันกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ 3 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับครูผุสดีฟักทองเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องระบบสืบพันธุ์ 4 ค่ะ ก่อนอื่นเรา มารู้จุดมุ่งหมายก่อนนะคะ ว่าเรามีจุดมุ่งหมายอะไรบ้าง จุดมุ่งหมายนะคะ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับความผิดปกติของการตั้งครรภ์การผสมเทียมแล้วก็การคุมกำเนิด ข้อที่2นะคะ เพื่อศึกษาเกี่ยวกับประโยชน์ของการผสมเทียมและการคุมกำเนิดค่ะ ในความผิดปกติของการตั้งครรภ์นะคะ ในขณะที่หญิงตั้งครรภ์ผู้หญิงควรตั้งครรภ์นะคะ ควรจะได้รับอาหารที่มีประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการโดยเฉพาะธาตุเหล็กนะคะ ซึ่งหญิงตั้งครรภ์จะต้องมีความต้องการมากกว่าหญิงปกติหลายเท่าค่ะ นอกจากนี้การดูแลการตั้งครรภ์จึงควรระมัดระวังการติดเชื้อบางชนิดคือโรคหัดเยอรมัน เพราะว่ามันอาจจะทำให้ทารกในครรภ์เกิดความพิการได้ เรามาดูก่อนนะคะว่าความผิดปกติของการตั้งครรภ์มีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือการแท้งค่ะ การแท้งคือการที่ทารกนะคะ คลอดก่อนอายุครรภ์จะครบ 28 สัปดาห์ หรือมีน้ำหนักน้อยกว่า 1,000 กรัม หรือ 1 กิโลกรัมค่ะ ข้อ 2 ก็คือการคลอดก่อนกำหนด คือการที่ทารกนะคะ คลอดในช่วงอายุประมาณ 28-37 สัปดาห์ หรือประมาณ 196-259 วันค่ะ ข้อ 3 นะคะ ความผิดปกติของการตั้งครรภ์ก็คือการท้องนอกมดลูก คือการที่ไข่นะคะได้รับการปฏิสนธิแล้ว ไปฝังตัวที่บริเวณอื่นที่ไม่ใช่มดลูกอย่างเช่น บริเวณช่องท้อง ท่อนำไข่ หรือว่าที่เราเรียกว่าปีกมดลูก ทำให้เกิดเป็นอันตรายแก่ชีวิตได้ อันที่ 4 ก็คือการเกิดฝาแฝด ข้อที่ 5 ก็คือความพิการแต่กำเนิด เรามาดูก่อนนะคะว่าตัวแรก ฝาแฝดนะคะ ฝาแฝด เราจะมีการแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ ข้อ 1 นะคะ ก็คือฝาแฝดแท้ ฝาแฝดแท้นะคะ คือเป็นฝาแฝดที่เกิดจากไข่แค่ 1 ใบ ผสมกับตัวอสุจิ1ตัว ซึ่งจะมีการแยกตัวหลังจาก เกิดการปฏิสนธิแล้วเจริญไปเป็น embryo นะคะจะไปฝังตัวอยู่ในผนังมดลูกของแม่ เมื่อคลอดออกมาจะได้ทารก2คน จะเป็นเพศเดียวกันและมีลักษณะเหมือนกันเกือบทุกอย่าง อันนี้นะคะจะมีลำตัวติดกันหรือลำตัวแยกกันก็ได้ค่ะ ต่อไปฝาแฝดเพศที่2ก็คือฝาแฝดเทียม หมายถึงฝาแฝดนะคะที่เกิดจากตัวอสุจิมากกว่า1ตัว และไข่มากกว่า1ใบ ที่มีการตกไข่พร้อมกันในเวลาเดียวกัน และผสมกันในเวลาใกล้เคียงกัน จะมีการฝังตัวในผนังมดลูกที่มีรกแยกกัน เมื่อคลอดออกมาจะได้ทารกมากกว่า1คน เด็กตัวจะไม่ติดกัน อาจจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ได้ ตรงนี้ค่ะเป็นรูปของแฝดแท้และแฝดเทียม ต่อไปความผิดปกติของการตั้งครรภ์ก็คือความพิการแต่กำเนิด สำหรับความพิการแต่กำเนิดนะคะมีสาเหตุมาจาก ข้อแรกนะคะการติดเชื้อขณะที่แม่ตั้งครรภ์ ทำให้ลูกออกมาพิการได้เช่นการได้รับเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคเอดส์ 2. จากยาหรือสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อทารก ข้อ 3 ก็คือความผิดปกติของหน่วยพันธุกรรมเช่นการเกิดโรคตาบอดสี โรคผิวเผือก โรคฮีโมฟิเลีย หรือโรคทาลัสซีเมีย ต่อไปเรามาดูนะคะว่าเทคโนโลยีที่ เกี่ยวกับการตั้งครรภ์หรือว่าเทคโนโลยีการผสมเทียมนี้มีอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะมาดูนะคะ เรามาดูกันซิว่าการผสมเทียมนะคะเป็นยังไง การผสมเทียมนะคะจะเป็นการปฏิสนธิโดยไม่ต้องมีการร่วมเพศแบบธรรมชาติ เพื่อเป็นการแก้ปัญหาของคนที่มีบุตรยาก สำหรับสาเหตุ นะคะที่คนที่มีบุตรยากนะคะ อาจจะมีสาเหตุดังนี้ก็คือข้อแรกนะคะ เพศชายนะคะจะมีปริมาณของตัวอสุจิน้อยกว่าปกติ 2 ก็คือเพศชายนะคะอาจจะมีความบกพร่องของหน่วยพันธุกรรม หรือโครงสร้างทางระบบพันธุกรรม 3 อาจจะมีความเครียดมากติดสารเสพติดหรือว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ข้อ 4 ก็คืออาจจะมีอายุมาก ข้อ 5 นะคะ เพศหญิงอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพหรือมีโรค หรือความผิดปกติเกี่ยวกับระบบเจริญพันธุ์ เช่น เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ เกิดเนื้องอกที่มดลูกค่ะ เรามาดูนะคะที่การผสมเทียมตัวแรกที่ครูนำมาเสนอก็คือการ ผสมเทียมแบบเด็กหลอดแก้ว ตัวนี้ค่ะจะมีวิธีการง่ายๆก็คือจะมีการนำไข่และอสุจิออกมาไว้นอกหลอดก่อน หลังจากนั้นก็จะนำไข่และตัวอสุจิมาผสมกันในหลอดแก้ว และเก็บไว้เป็นเวลาประมาณ 3-5 วัน หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ตัวไข่และตัวอสุจิผสมกันแล้วก็จะเกิดตัวอ่อน เราจะนำตัวอ่อนนะคะอายุประมาณ 5 วันนะคะฉีดเข้าสู่มดลูกให้ฝังตัวตามปกติที่มดลูกของผู้หญิงค่ะ จะเป็นการปฏิสนธิโดยไม่ต้องมีการร่วมเพศแบบธรรมชาติ ต่อไปการผสมเทียมแบบที่ 2 ก็คือการทำกิฟ การทำกิฟนะคะ จะมีวิธีการทำย่อๆคือข้อที่ 1 ค่ะนำอสุจิของฝ่ายชายออกมาเก็บไว้ในหลอด หลังจากนั้นก็จะดูดไข่ของผู้หญิงค่ะที่สุกแล้วนะคะมาเตรียมไว้โดยเลือกเซลล์ไข่ที่สมบูรณ์ประมาณ 3-4 เซลล์ ข้อ 3 จะนำเซลล์อสุจิของผู้ชายนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ และไข่ของผู้หญิงที่คัดเลือกไว้ ในอัตราส่วนของเซลล์ไข่ต่อเซลล์อสุจิเท่ากับ 1 ต่อแสน แล้วฉีดเข้าสู่ท่อนำไข่ของฝ่ายหญิงที่หน้าท้อง หลังจากนั้นประมาณ 2 สัปดาห์นะเราก็จะทราบผลว่า ผู้หญิงตั้งครรภ์หรือไม่ ต่อไปการผสมเทียม อันที่ 3อันที่ 2การทำกิฟต่อไปการผสมเทียมที่ 3 ก็คือการทำซิป การทำซิปนะคะจะมีวิธีการง่ายๆคือ จะนำอสุจิของฝ่ายชายนะคะแล้วก็เซลล์ไข่ของผู้หญิงนะคะมาผสมในจานเพาะเชื้อจนได้เป็นไซโกตหลังจากนั้นก็จะนำไซโกตนะคะฉีดเข้าไปที่ท่อนำไข่ ไซโกตจะแบ่งตัวเป็น embryo แล้ว embryo จะไปฝังตัวที่มดลูก ถ้าเกิดว่าฝ่ายหญิงเป็นมีปัญหานะคะจะไม่สามารถตั้งท้องได้อาจจะนำไปฝากในมดลูกของผู้หญิงอื่นได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการคุมกำเนิด การคุมกำเนิดนะคะจะเป็นการป้องกันการตั้งครรภ์หรือขัดขวางการตั้งครรภ์ เราจะแบ่งออกเป็น2แบบก็คือการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวและก็การคุมกำเนิดแบบถาวร เรามาดูก่อนนะคะว่าวิธีการคุมกำเนิดแบบชั่วคราวมีอะไรบ้าง จะมีหลายข้อนะคะมีประมาณทั้งหมด 7 ข้อค่ะ ข้อแรกก็คือการนับระยะที่ปลอดภัยโดยไม่มีการร่วมเพศในระหว่างที่ 11 ถึง 17 ของรอบประจำเดือน ซึ่งระยะปลอดภัยจริงๆก็คือ 7 วันก่อนมีประจำเดือน และอีก 7 วันนับตั้งแต่วันมีประจำเดือนรวมเป็น 14 วัน 2. คุมกำเนิดโดยการใช้ยาคุมกำเนิดซึ่งมีทั้งชนิดฉีดหรือยาเม็ดรับประทาน ซึ่งจะมีผลป้องกันการสุกของไข่ของฝ่ายหญิงค่ะ 3. ก็คือการใช้ห่วงคุมกำเนิด 4. ก็คือการใช้วัสดุอื่นมาคุมกำเนิดอย่างเช่นใช้โฟมใช้เยล 5. ก็คือการใช้ถุงยางอนามัยสำหรับเพศชาย 6 ก็คือการหลั่งน้ำอสุจิออกสู่ภายนอก 7 ก็คือการทำแท้ง ต่อไปข้อ2นะคะเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวรตรงนี้ก็คือไม่ต้องการให้มีลูกอีกนะคะ เราทำได้2อย่างก็คือสำหรับในเพศหญิงนะคะจะทำได้โดยการขูดหรือว่าตัดท่อนไข่จะมี2แบบก็คือการทำหมันเปียกภายหลังที่แม่คลอดลูกใหม่ๆค่ะ และการทำหมันแห้งในระยะอื่นๆ 2 ก็คือการทำหมันในเพศชายโดยการผูกหรือว่าตัดท่อนำอสุจิ สำหรับ สไลด์สุดท้ายนะคะจะเป็นการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร เรามาดูกันนะคะว่าเรามีการป้องกันได้อย่างไรบ้าง ข้อ1นะคะวัยรุ่นชายนะคะควรคิดเสมอว่าวัยรุ่นหญิงเป็นเพศเดียวกับแม่ของเรา ควรช่วยเหลือและให้เกียรติ 2. ควรหลีกเลี่ยงการถูกเนื้อต้องตัวเพราะว่าอาจจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิดได้ 3. ก็คือควรหลีกเลี่ยงการไปพักค้างคืนร่วมกันเป็นหมู่คณะหรือตามลำพังโดยไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแล ข้อ 4 ก็คือควรหลีกเลี่ยงการอยู่ด้วยกันตามลำพังในที่ลับตาคน ข้อ 5 ก็คือควรหลีกเลี่ยงการไปในสถานที่เปลี่ยว โรงแรมหรือสถานเริงรมย์ทุกรูปแบบ ข้อ 6 ก็คือควรหลีกเลี่ยงการมีนัดหมายกับเพศตรงข้ามในยามวิกาลก็คือในยามค่ำคืน ข้อ 7 ก็คือควรหลีกเลี่ยงการดื่มเหล้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดทุกชนิด ข้อ 8 ก็คือวัยรุ่นหญิงนะคะควรแต่งกายให้เรียบร้อยมิดชิด ไม่ควรแต่งกายในลักษณะที่ยั่วยุให้ผู้พบเห็นเกิดอารมณ์ทางเพศได้เช่นใส่เสื้อสายเดียวเสื้อเกาะอกกระโปรงสั้นและ กางเกงรัดรูปมากเกินไป ข้อ 9 ก็คือหลีกเลี่ยงการคบเพื่อนหรือออกเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศที่ไม่รู้จักดีพอ ข้อ 10 ก็คือควรหลีกเลี่ยงการออกเที่ยวหรือเดินทางในยามวิกาลหรือการเดินทางในที่เปลี่ยว ผลกระทบนะคะของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็คืออาจจะมีการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ตรงนี้นะคะข้อ 2 ก็คืออาจจะทำให้เสียการเรียนจะทำให้สนใจการเรียนน้อยลงหรือไม่สนใจการเรียนเลย ข้อ 3 นะคะการที่วัยรุ่นนะคะมีเพศสัมพันธ์ เสรีมากขึ้น จะทำให้การมองเห็นคุณค่าของตนเองเปลี่ยนไป จะ ต่อไปข้อสุดท้ายก็คือการติดเชื้อ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ